สนับสนุนโดย เจ ไอ บี เจ ไอ บี ครบเครื่องเรื่องไอที
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ สิ่งเดียวที่มักจะเป็นเรื่องที่ถูกพูดคุยกันประจำของการ์ดจอก็คือเรื่องของการระบายความร้อน โดยเฉพาะบ้านเมืองร้อนอย่างบ้านเราเนี่ยครับ การใช้การ์ดรุ่นเทพๆบางทีก็ต้องมีรูปแบบการระบายความร้อนที่ดีด้วยใช่ไหมฮะ โดยในวันนี้ครับได้มี GTX เก้าแปดศูนย์ Ti ที่มาพร้อมชุดระบายความร้อน สอง ระบบใช้คู่กัน iGame ครับเป็นผู้ผลิตการ์ดจออีกค่ายหนึ่งซึ่งได้นำเอาเทคโนโลยีการระบายความร้อน สอง ระบบเอาไว้ในตัว ในการ์ดจอรุ่น iGame GTX เก้าแปดศูนย์ Ti KUDAN ที่เมื่อดูจากรูปลักษณ์ภายนอกอาจไม่ค่อยต่างไปจากการ์ด GTX เก้าแปดศูนย์ Ti ทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ heat pipe หรือพัดลม ที่ลากผ่าน จี พี ยู ไปยังครีบระบายความร้อนและมีพัดลมช่วยกระจายอุณหภูมิออกไป แต่สิ่งที่เสริมเข้ามาก็คือ Water Cooling ที่ถูกติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาให้กับการระบายความร้อนครับ แทนที่จะหน้าสัมผัสเดิมแล้วไปที่ heat pipe ทำให้การระบายความร้อนทำได้ดีขึ้น และทำงานร่วมกับระบบของเหลวภายในระบบได้มีประสิทธิภาพอีกด้วย นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถเพิ่มชุดปั๊มหรือบล็อกน้ำได้ในอนาคตจากการใช้ระบบจัดการความร้อนแบบนี้ เรียกได้ว่าถ้าในบ้านเรามีการปรับปรุงการระบายความร้อนให้กับการ์ดจอรุ่นใหม่ๆบ้างครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะหน้าร้อนอย่างนี้ฮะ บางทีถ้าไม่ได้เล่นในห้องแอร์นี่อยู่ยากกันจริงๆ โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูสเปคของเจ้าการ์ดจอตัวนี้แบบเต็มๆได้ที่ notebookspec ดอท คอม ทีมงานแปะลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ หรือกดที่ขวาจอนี่ได้เลยครับ สวัสดีครับ